สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่าบอร์ดบริหารแมนยูมีการประชุมกันเพื่อหาทางออกว่าจะยืมตัวคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูกองหน้าของเชลซีในเดือนมกราคมนี้อย่างไรโดยว่ากันว่านะครับในตอนนี้เนี่ยเอ็นกุนกูตกเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในการเสริมทัพแนวรุกของแมนยูหลังจากที่แนวรุกของพวกเขาเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาในการทำประตูไม่ตรงตามเป้าที่อโมริมนั้นต้องการนะครับ แถมอนาคตของอดีตกองหน้านะผมใช้คำว่าอดีตกองหน้าเนาะอย่างมาร์ค rashford นะครับก็มีแนวโน้มจะได้ย้ายทีมสูงมากๆนะครับเนื่องจากว่าอโมริมเนี่ยก็ได้ออกมาหักดิบแล้วนะครับว่าถ้าจะส่ง rashford ลงสนามเนี่ยเขาขอส่งโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยลงเล่นซะดีกว่านะครับดีกว่าคนส่งคนไม่ทุ่มเทลงไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการที่แมนยูจะได้เอ็นกุนกูมาร่วมทีมเนี่ยแมนยูก็อาจจะต้องเสียนักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปีให้กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งนั่นก็คืออาริฮาโด garnacho มีแนวโน้มสูงมากๆนะครับที่บอร์ดบริหารแมนยูจะขายออกถ้าเกิดได้ข้อเสนอที่เหมาะสมและข้อเสนอที่มันแบบเป็นเงินสดนะครับเขาต้องการเงินสดมาโปะหนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่พวกเขาสร้างเอาไว้นั่นแหละ อย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าอโมริมเองก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะปล่อยนักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้ออกจากทีมหรือเปล่าเพราะว่าบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่อโมริมได้กล่าวถึง garnacho เนี่ยเขาก็เหมือนจะพูดว่า เขาพัฒนาการขึ้นทุกส่วนของเกมไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจแท็กติกว่าเมื่อไรควรป้องกันเมื่อไรควรทำเกมรุกผมพยายามอย่างหนักที่จะเค้นฟอร์มเก่งของเขาออกมาและพยายามอย่างหนักที่จะหาตำแหน่งที่ดีที่สุดให้กับเขาวันนี้เขาเล่นเปิดกว้างขึ้นหน่อยไม่ค่อยได้เล่นด้านในเราต้องการผู้เล่นที่สามารถเล่นแบบตัวต่อตัวกับคู่ต่อสู้ได้ซึ่งสถานการณ์ของเขาก็มีการพัฒนาขึ้นตามลำดับไปอโมริมกล่าวนะครับก็อย่างว่านะครับ garnacho เนาะจะขายก็ดีนะครับได้เงินมาหมุนเวียนภายในสโมสรแต่จะเก็บไว้ก็ดีนะครับมันก็เป็นอะไรที่กลืนไม่เข้าขายไม่ออกเพราะฉะนั้นนะครับในตอนนี้ผมเชื่อได้เลยว่า garnacho เนี่ย กำลังโดนอโมริมติวเข้มอย่างหนักในการเรียนรู้แท็กติก ในการเล่นตามแผนที่เขาอยากจะวางไว้ และมันขึ้นอยู่กับน้องเขาเองแหละครับว่าเขาจะยอมรับแล้วก็เปิดใจรับฟังโค้ชชาวโปรตุเกสรายนี้หรือไม่ถ้าเกิดว่า garnacho เนี่ยเปิดรับนะครับแล้วก็ยอมทำตามและเขาเข้าใจแท็กติกทุกอย่างเรียนรู้แบบบรรลุแล้วเนี่ยอโมริมไม่น่าจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมแน่นอนเพราะว่านักเตะวัย 20 ปีรายนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตนะครับเป็นทีมยุคใหม่นะทางนี้นะครับก็ยังมีการรายงานเสริมเพิ่มเติมไว้อีกด้วยนะครับว่า ในตอนนี้นะครับความรู้สึกของรูเบน อโมริมที่มีต่อ garnacho เนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วหลังจากที่ garnacho ปรับทัศนคติของตัวเองและก็พยายามเปิดใจรับฟังแท็กติกของรูเบน อโมริมแล้วก็เชื่อฟังรูเบน อโมริมมากขึ้นซึ่งอโมริมเนี่ยก็เห็นถึงความ สปิริตของนักกีฬาอาชีพของ garnacho นะครับแล้วก็ garnacho เนี่ยก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเต็มใจที่จะปรับตัวเข้ากับระบบของพี่เจ๋งของเราด้วยนะฮะดังนั้นนะครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่อโมริมนะครับไม่อยากจะขายนักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้ออกจากทีมก็ได้เพราะ garnacho เนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์การสร้างทีมใหม่ของแมนยูอยู่เว้นเสียแต่ว่านะครับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะและก็นักเตะเนี่ยไปแอบคุยนอกรอบกับสโมสรเชลซีแล้วถ้าหากว่าการคุยนอกรอบนั้นนะครับสร้างความพอใจทั้งสองฝ่าย นักเตะอย่าง garnacho เนี่ยก็อาจจะย้ายทีมก็ได้ในช่วงท้ายตลาดหน้าหนาวนี้นะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า garnacho เนี่ยจะสามารถผ่านบททดสอบของอโมริมในช่วงนี้หรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าผ่านก็ได้อยู่ต่อเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้ผ่านเนี่ยโอกาสที่จะได้ย้ายออกจากทีมเนี่ยก็มีสูงเช่นกันนะครับพูดถึง garnacho มาซะเยอะเลยนะครับก็ขอวกกลับมาที่เอ็นกุนกูด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูไม่ปล่อย garnacho ออกจากทีมนะครับแมนยูเองเนี่ยก็มีแผนที่จะยืมตัวเอ็นกุนกูอยู่แล้วนะครับโดยพวกเขาเองเนี่ยก็หวังจะปล่อยไทเลอร์มาเลเซียออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยซึ่งเงินจากการขายมาเลเซียนี่แหละนะครับก็จะเอาไปทำการยืมตัวเอ็นกุนกูนะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยรับผิดชอบค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าอื่นๆที่อาจจะตามมาในภายหลังเพราะฉะนั้นในเวลานี้ของแมนยูก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนี่แหละครับว่าการที่แมนยูจะได้นักเตะคนใหม่เข้ามาเนี่ยแมนยูเองก็จำเป็นจะต้องมีการขายผู้เล่นของพวกเขาออกจากทีมเสียก่อน เนื่องจากว่างบประมาณที่มันมีไม่มากพอนะครับมันก็เลยทำให้เป็นปัญหาคาราคาซังอยู่แบบนี้ซึ่งปัญหาเรื่องการเงินในการซื้อนักเตะเนี่ยมันก็มาจากการที่ eriktenhak อดีตกุนซือของแมนยูใช้เงินในการช้อปปิ้งซื้อนักเตะนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเยอะเกินไปจนไม่เหลือตลาดหน้าหนาวเลยครับไม่เหลือให้อโมริมเลยเนาะ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะจัดการปัญหานี้อย่างไร เกือบลืมไปนะครับ อันนี้ก็ตามรายงานจากลอรี่วิดเวล UTD Minute และก็แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่า สโมสรแมนยูจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะคว้าตัวแพทริกดอกูเข้ามาร่วมทีมให้ได้ และเมื่อถึงเวลานั้นนะครับเมื่อคว้าตัวมาได้แล้วเนี่ยแมนยูเองก็จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปล่อยตัวไทเลมาเลเซียออกจากทีมให้เร็วที่สุดเพราะดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้นะครับทางไทเลมาเลเซียนี่ก็มีหลายสโมสรในยุโรปที่ให้ความสนใจจะยืมตัวเขาไปใช้งานถึงแม้ว่าเขาแทบจะไม่ได้ลงเล่นมาเกือบปีก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีหลายสโมสรสนใจในตัวเขาอยู่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าการที่แมนยูจะปล่อยแบ็กซ้ายรายนี้ออกจากทีมไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาลีนะครับที่ออกมารายงานว่าประธานสโมสรเลนเซ่นะครับได้ออกมาประกาศชัดว่าไม่ยอมขายแพทริกดอกูออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้แน่นอนหลังจากที่นักเตะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยประธานสโมสรอย่างสติซี่ดามินีนะครับประธานสโมสรเลนเซ่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อสกายสปอร์ตอิตาลีสั้นๆเกี่ยวกับแพทริกดอกูว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดที่สนใจแพทริกดอกูที่จริงแล้วเนี่ยผมพยายามจะเก็บนักเตะเราเอาไว้นะนี่คือแผนของเราแต่ถ้าเกิดว่าถึงจุดจุดหนึ่งที่จำเป็นจะต้องขายพวกเราก็ต้องใช้เหตุผลในการคุยกันแต่ในตอนนี้เวลานี้เนี่ยเราต้องการที่จะเก็บผู้เล่นเอาไว้ให้ดีที่สุดในช่วงเดือนมกราคมเนื่องจากว่าแพทริกดอกูเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของทีมแล้วเขาไม่อยากจะปล่อยออกจากทีมในช่วงกลางซีซั่นแบบนี้กับผลงานที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ประธานสโมสรเลนเซ่กล่าวถึงแพทริกดอกูนะครับก็สำหรับแพทริกดอกูนะครับในตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าแมนยูจะเจรจากับสโมสรเลนเซ่ไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ยังมีกระแสข่าวมาด้วยนะครับว่าแมนยูเนี่ยได้ยื่นไปแล้วนะครับมากกว่า3ครั้งโดยครั้งแรกเนี่ยพวกเขายื่นไป30ล้านยูโรแต่ก็โดนปฏิเสธกลับมาโดยรอบที่2เนี่ยก็ยื่นไปอีกนะครับประมาณ30ล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมอีก5ล้านยูโรแต่ก็ยังโดนปฏิเสธออกมาและรอบที่3นี้ครับก็ยื่นไปแล้ว45ล้านยูโรและก็ยังโดนปฏิเสธมาอยู่ดีซึ่งว่ากันว่าในตอนนี้นะครับทางเลนเซ่เนี่ยต้องการค่าตัวของแพทริกดอกูอยู่ที่50ล้านยูโรแล้วก็มีเพิ่มเติมด้วยว่าแมนยูนี่อาจจะบ้าจี้ตามสโมสรเลนเซ่โดยที่พวกเขาจะไม่ยอมทิ้งดีลนี้นะครับและก็ยังมีการกล่าวเสริมด้วยนะครับว่าในต้นสัปดาห์นี้เนี่ยแมนยูจะพยายามปิดดีลแพทริกดอกูจากเลนเซ่เร็วที่สุดซึ่งในขณะนี้นะครับทางด้านนักเตะเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรแมนยูไปแล้วบางส่วนเหลือแค่เพียงว่าสโมสรแมนยูกับสโมสรเลนเซ่จะคุยกันอย่างไรในการหาทางออกร่วมกันตรงนี้ซึ่งทางเลนเซ่เนี่ยก็อยากจะได้ส่วนเสริมเพิ่มเติมเยอะขึ้นมากว่านี้สักนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากมาร์คออกเดนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอสำหรับลาสมุสฮอยลุนซึ่งว่ากันว่าในตอนนี้นะครับมีสโมสรที่ไม่ให้ความสนใจลาสมุสฮอยลุนก็คือสโมสรเอซีมิลานและก็สโมสรยูเวนตุสจากลีกกันโซเซเรีย รวมทั้งนะครับก็ยังมีสโมสรจากบุนเดสลีกาที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่เช่นกันมีการคาดการณ์กันว่าสาเหตุที่แมนยูเปิดรับฟังทุกข้อเสนอของฮอยลุนนั่นก็คือพวกเขาอยากจะหากองหน้าคนใหม่เข้ามาทดแทนตำแหน่งของเขาและอาจจะเปิดโอกาสในการดึงกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างวิกเตอร์โยเคเรสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับระบบแผนทำทีมของรูเบน อโมริมคล้ายๆว่าเขาเปิดโอกาสไว้ก่อนนะครับเขาปูทางไว้ก่อนขายฮอยลุนออกไปก่อนประกาศหาขายก่อนนะครับและเมื่อขายสำเร็จเนี่ยก็จะว่างอยู่1อัตราใช่ไหมเขาก็ต้องหาคนมาทดแทนตำแหน่งนั่นแหละอันนี้ก็เป็นการคาดเดานะครับเพราะว่าต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะเข้าในมติประชุมของบอร์ดบริหารบอร์ดบริหารก็ค่อยจะอนุมัติมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอนเนาะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าถ้าขายฮอยลุนจริงๆเนี่ยกองหน้าคนใหม่ที่จะเข้ามาทดแทนตำแหน่งของเขาจะเป็นใครนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ